สวัสดีนะนะครับ มีนานาหลายท่านนะครับ ถามว่าน้าหลิวมัด มัดเบ็ดเท็กซัสยังไงนะครับนะอันนี้ก็ใส่ตะกั่วกับลูกปัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะนี่นะ ตะขอเท็กซัสนะครับ น้าหลิวก็จะทำการ เอาใส่ shock lead พันตัวเองก่อนนะครับ นี่นะพันแบบนี้นะ น่าจะเห็นนะครับ สายเล็กนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ พันตัวเองแบบนี้นะครับ แล้วเอาใส่เข้าไปด้านหลังของตะขอเบ็ดนะครับ นี่นะ อ่า จะได้ลักษณะนี้ครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะ แล้วก็จับไว้ที่ตรงนี้ฮะซึ่งปมฮะ แล้วเอาสอดเข้านะครับ สอดเข้าด้านล่างนะ สอดเข้าด้านล่างเข้าไปนะครับ จะเป็นแบบนี้ นะแล้วเราก็จับไว้เราพันสัก แล้วแต่นะจะรอบเดียวสองรอบสามรอบก็ได้นะครับ อ่ะสามรอบแล้วกันนะ แล้วเราก็เอากลับเข้าไปแย่ใน ไม่ใช่แย่ตรงห่วงตรงกลางนะครับ แย่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่ข้างนอกเลยนะ นี่นะ ไม่ไม่ใช่ตรงกลางนี้นะ ตรงกลางตรงข้างนอกนะ อ่า ฮึบ แล้วก็ดึงครับ ระวังตะขอด้วยนะครับ แล้วดึงครับ ขอใช้ฟันฮะ โอเค นี่ มันก็จะได้ห่วงนะครับ แบบนี้ครับ อ่า ตะขอเบ็ดก็จะอิสระนะ ตะขอเบ็ดจะอิสระอุ๊บเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวขอตัดแต่งฮะ เก็บก่อน โอเค อ่ะ นี่ฮะ มันก็จะอิสระแบบนี้ฮะ อิสระ อิสระแบบนี้เลย นี่นะ เอามา เดี๋ยวเราเกี่ยวเหยื่อนะ นี่นะครับ จริงๆแล้วเกี่ยวเหยื่อนี่เกี่ยวทางไหนก็ได้นะครับ จะข้างๆเฉียงได้หมดนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับนะ โอเค มา อันนี้เกี่ยวแบบง่ายๆเบสิกเลยครับ เกี่ยวเข้าไป แบบนี้นะ เราวัดตรงนี้แล้วนะ กะเอานะครับ นี่นะ ออกข้าง อ่า ปึ๊บ หมุน โอเค แล้วก็เทียบดูนะ ว่ามันจะเข้าตรงไหนนะ เทียบดู เทียบได้แล้ว ตรงนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ปักเข้าไป ปักเข้าไปแล้วทะลุหลัง ฟึบ อ่า นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้ เก็บตะขอเบ็ดหน่อย อ่า แบบนี้ มา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะสำหรับ Texas rig นะ นี่นะ แบบนี้เลย โอเคนะครับ ขอให้สนุกกับการตกเท็กซัสนะครับ